คลิปนี้แนะนำรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อคุณผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวจะลองมาเล่นสูตรสลับ bet กันหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น bet หนึ่งบาทนะฮะ พร้อมกับเปิดเทอร์โบนะฮะ แล้วก็หมุนคลิกไปห้าครั้งนะฮะ มา ใครที่กดในโทรศัพท์ก็สามารถกดเหมือนกันได้เลยนะ คลิปนี้คือค่าอัดในคอมนะเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวก่อนเพื่อนรัก โอ้โห มันมาตอน bet หนึ่งรอบหมุนแรก โอ้โห แถวสองเป็นวายโอ้โห พระเจ้า คือเพื่อน โอ้โห หมุนแรก โอ้โห คือมาลงตอนหมุนล่อเกินไป โอเค หมุนที่สามนะฮะ หมุนสี่ หมุนห้า โอ้โหเอง เสียดายอ่ะ จ่ายนอกมันมาตอนที่เราหมุนรอบ bet หนึ่งนะ โอเค พอ bet หนึ่งครบห้าครั้งแล้วนะฮะ เราก็เปลี่ยน bet ที่เราอยากเล่นได้เลยนะฮะ ใครงบเยอะใส่เยอะ ใครงบน้อยใส่น้อยนะ พอเปลี่ยน bet เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ทำการเปิด auto หนึ่งพัน รอบนะฮะ เน้นย้ำว่าสูตรนี้ auto หนึ่งพัน รอบเท่านั้นเด้อ มา ชุดแต่เราก็เล่นเสี่ยงไปนะ มันก็หมุนได้แค่ไม่กี่ครั้งอะความจริงเราน่าจะใส่สักไม่เกินยี่สิบนะ เพราะว่า ทุนเรามันก็น้อยนะคลิปนี้นะ ไม่ใช่ทุนหนานะ แต่ก็ไหนๆก็ลองแล้วก็ลองเลยแล้วกัน <laughs> มาสักฟรีหนึ่งก่อนได้ปะ โอ้โห เรียบร้อยโรงเรียนจีนเลยไม่รอดคุณผู้ชม <laughs> อ๋อไม่รอดไม่น่าใจร้อนเลย เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปกดสูตรใหม่หน่อยแล้วกัน ก็ bet หนึ่งหมุนห้าครั้งนะ มา โอ้โห scatter โอเค ไม่น่ารอดแล้วแหละคลิปนี้นะ ใส่สี่สิบเลยแล้วกันเดี๋ยวขออนุญาตไปลองอัดใหม่อีกสักคลิปแล้วกันนะคุณผู้ชมสักครู่นะ เฮ้ย โอ้โห เพื่อน เอาดิ โอ้โห แบบนี้เขาเรียกว่า โชคร้ายหรือโชคดีอ่ะ คือเมื่อกี้ถอดใจแล้วนะ คือกดให้มันหมดหมดไปนะ เราจะไปสู้ใหม่อีกบินหนึ่ง แม่งทะลึ่งเข้า free spin เขียวมา โอ้โห มาทั้งทีขอให้สุดๆนะเพื่อน มา เคสวยเพื่อนสิบสามได้ปะ โอ้โห อย่าบอกว่ามาแค่นี้นะ มาแค่นี้ไม่เอานะเพื่อนรัก มา เคสามไปสวยนะเพื่อน สวย อุ้ย บวกรอบหมุนก่อนปะล่ะ บวกรอบหมุนก่อนปะล่ะเพื่อนรัก บวก โอ้ย บวก บวกอีกสิบรอบมังสีโสวัโทวัทาโอเค เฮ้ย มาแล้วมาให้สุดนะเพื่อนรัก มา โอ้โห เองบวกเขาก็หมุนน่ะ แต่ว่าเวลาติดคูณเยอะเหลี่ยม เหลี่ยมจริงโอ้โหหน้าแดง มาเยอะมากเลยเนี่ย ก้าวหมุนเพื่อน ขอรางวัลซูเปอร์สักรอบดิเพื่อน โอ้โหหน้าแดงแรงฤทธิ์ ฟ้า เคหนึ่งหน่อยดิไหลหน่อย สวย ขอเขียวสอง โอ้โห ยังไม่เจอ combo แบบว่า ไหลๆเลยนะ มา มาเพื่อน ขอรอบนึงจบๆ ไหลๆหน่อย ไหลๆ เคมา ไหลๆหน่อย โอ้โห อืม ไม่สุดเลยอ่ะเพื่อน มันเฉลี่ยสอง free spin น่ะข้าว่ามันต้องเสี่ยมกว่านี้ดิ เคหนึ่งหน่อย ฟ้าสามก็ได้เออขอฟ้าช่องสามได้ไหมเพื่อน โอ้โห ดูดิ จะขยับมาจ่ายก็ไม่ขยับมานะ ข้างบนเนี่ย เหลี่ยม เหลี่ยมจัดฟรัดบอ หมุนท้าย ขอลั่นลั่นโอ้โหคุณเนี้ยลุ้นยากเลยนั่นแหละ ตาม step มา ตาม step นะ เดี๋ยวเราลองยัดหน่อยแล้วกัน มา ขอลองยัดสักรอบแล้วกัน กลับมากด bet หนึ่งห้าหมุนใหม่นะ มา ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝันคุณผู้ชม ขออนุญาตยัดสักกิฟแล้วกันคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้โห แรงไปเอาสักสี่ร้อยแล้วกันมา มาก็มาไม่มาก็กลับบ้านนะคุณผู้ชมท่านนั่นแหละ <laughs> มีอยู่สองอย่างไม่หมดก็เหลือน้อยนะ มา เฮ้ย free game เหรอ ใช่เหรอ free game เหรอ โอ้โห เอง โอ้ยหรือว่าเราพอดีไหมข้าว่าพอเหอะ เดี๋ยวจะไม่รอดนะ ฟ้าหนึ่งได้ปะมีคิวอุ้ย ขอฟ้าหนึ่งได้ปะมี มีเอจ่ายขอฟ้าหนึ่ง ฟ้าหนึ่ง เคเจม่วงขอฟ้าหนึ่งสิบหนึ่งมาดิ โอ้ย ขอฟ้าหนึ่งฮบแถวมันซิกออฟคายซิกออฟคายโอ้ย จบ จบเจ้า โรงเรียนจีนเพื่อนกล้าแดงโอ้ย จบ เคมาขอคิวหนึ่งได้ไหมคิวหนึ่งโอ้ย combo นี้จบเจ้า โอ้ย โอเค คุณผู้ชมพอเลยแล้วกันใครชื่นชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe ไปแล้ว โอ้โห